สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กับว่านพญาจงอางค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับว่าน กันก่อนนะคะ ว่ามีความหมายและน่าสนใจกันอย่างไรบ้างนะคะ ว่านพญาจงอางนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ มีความสวยงามที่โดดเด่นที่ใบของโดดเด่นและแปลกตานะคะ ก็มีกระดูกดูเขาก็จะมีความลักษณะนะคะ ก็จะ คล้ายๆกับ แก้วสารพัดนึกนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากเป็นต้นไม้ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ และก็ยังเป็น พันไม้ตระกูลบอนนะคะ วันนี้เราได้มาหนึ่งต้นนะคะ เราไปขุดมาจากป่า หลังสวนนะคะ เพื่อนๆ เขาชอบดินทรายปนดินร่วนนะคะ แต่ถ้าจะปลูกเขาใส่กระถางนะคะ เราก็ ขุดมานะคะ เขาก็จะมีรากเต็มอยู่ ถ้าจะใส่กระถางก็แนะนำให้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ดูกันชัดๆกับใบของเขานะ นี่เราขุดมาจากสวนกันสดๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนไปขุดให้ ก็จะมีดินมีรากติดมาด้วยนะคะ นี่ลำต้นของเขานะคะ นี่คือว่านพญาจงอางนะคะ มีความเชื่อกันนะคะว่าปลูกไว้จะป้องกันงูและสิ่งไม่ดีเข้าบ้านนะคะ และเราก็ต้องรีบหามาปลูกกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพา พญาจงอางเนี่ยค่ะ มาปลูกใส่กระถางกันดีกว่านะคะ เราขุดมาจากป่าแบบสดๆแล้วก็รีบมาปลูกทำการปลูกกันเลยน นี่เราก็เตรียมดินใส่กระถางไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ จะใช้เป็นดินทรายนะคะ ดินร่วนก็ได้นะคะ ปลูกติดง่ายนะคะ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้เร็วและปลูกได้ง่ายนะคะ เราให้หน่อของเขานะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพราะจะทำให้หน่อได้แตกเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดินอาจจะน้อยไปเราก็จะใช้ดินทรายปนดินร่วนนี่ค่ะ ไว้ข้างหน้าเขาได้เลยโปะหน้าได้เลยนะคะ ดินที่เข้ามากับต้น ของเขาเนี่ยค่ะ สามารถใช้ปลูกได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมี ให้หน่อให้อะไรเขาโผล่ขึ้นมาบ้างนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้แตกยอดออกมาได้ง่าย ๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ จะมาทำการใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เดี๋ยวที่คอเขากิ่งของเขาหักลงมาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนๆแล้วเพิ่งปลูกเดี๋ยววันสองวันเขาก็จะตั้งขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกเขาลงดินไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อีกวันสองวันเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมาเองค่ะ สำหรับปุ๋ยที่เราใช้กันวันนี้นะคะ เราใช้ปุ๋ยมูลขี้วัวนะคะ แล้วก็น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ นั้นเราใส่มูลขี้วัวเนี่ยสามารถที่จะใส่เป็นก้อนๆลงในกระถางต้นไม้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้ของเพื่อนๆจะตายนะ แต่เราก็ใส่ในปริมาณที่ เว้นระยะห่างนะคะ ก็คือประมาณ 2-3 อาทิตย์ต่อครั้งก็สามารถใส่ได้ ลงไปได้เลยนะ เดี๋ยวต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะแตกหน่อแตกกอนะคะ ได้ไวรวดเร็วอย่างมากเลยนะ หามาปลูกกันนะคะพญาจงอางค่ะ ทีนี้เราก็จะมาให้ปุ๋ยน้ำกันนะคะ โดยเราใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ พืชสวยนะคะ ดินงาม สูตรนี้เลยจ้า ใช้ได้กับพืชผักสวนครัวไม้ประดับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ใช้ปริมาณประมาณ 1-2 ช้อนนะคะ ต่อน้ำ 4-5 ลิตรนะคะ ก็ผสมน้ำใส่ได้เลย แล้วก็รดน้ำต้นไม้รดน้ำพืชผักของเพื่อนๆได้เลย 2-3 วันครั้งใช้ได้เลยต่อครั้งนะคะ การรดน้ำ ว่านพญาจงอางนะคะ 2 อย่างนี้รวมกันนี่สุดยอดมากเลยนะคะ ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้นะคะ วันเว้นวันก็สามารถรดได้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนจะได้ต้นไม้ที่สวยงามนะคะ รดไปได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับว่านพญาจงอางนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่แนะนำอยากให้เพื่อนๆหามาปลูกกันนะคะ ราคาต้นก็ไม่ได้แรงนะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมกันในหมู่ต้นบอนเหมือนกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ